นี้
พี่น้อง
ได้ความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลทั้งในเรื่องของการออกแบบนโยบายและความสามารถในการรักษาคำพูด
แมว ผู้ใดมาอยู่นำ มาอยู่ก็คุ้น คุ้นมานอนเบิดมื้อ นอน
ไปเรียบร้อยแล้ว
ถึงเวลากินก็ฮ้องกิน
เรื่อง ค่าแรงขั้นต่ำนโยบายนี้เป็นนโยบายที่พอรู้ดีครับว่านโยบายดีๆใครก็พูดได้
รู้ส่ำเดะว่าเจ้าของผู้ใดคนเลี้ยง เห็นคนเลี้ยงอยู่เขาก็สินำมันก็สิฮ้องนำเนาะค่ะถ้าคนบ่เลี้ยง
แต่จะทำได้หรือไม่ได้ กาลเวลาเท่านั้นครับ
มันก็บ่มาใกล้เดะค่ะ
งบประมาณ
มันสิอยู่แต่นำคนเลี้ยง
สองปีครับผ่านไปแค่หนึ่งปีเศษๆครับ
เลี้ยงยากเพิ่งมาอยู่ได้สองมื้อเนาะ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
จากคำโฆษณาตอนหาเสียงครับว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทภายในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ตื่นขึ้นมาก็หิวฮ้องเงี่ยวเงี่ยวเงี่ยวไปเขี่ยขาเพิ่น
ก็เจือจางมาเหลือแค่คำว่า
เออไปเขี่ยตีนเขี่ยขาเขาเจ้า
ค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรมใน
ก็ได้หากับข้าวให้มันกิน
เอกสารแถลงนโยบายของคุณเศรษฐา
กินแล้วก็มานอนเบิ่งพี่น้องแต่ยามคืนเด้อบาด
มาสู่เอกสารคำแถลงนโยบายของคุณแพทองธารครับ คำว่าค่าแรงขั้นต่ำนั้นก็หายสาบสูญไปเลย
จักไปไสบ่มาไล่หนูไล่ไนให้เลย
เมื่อวานครับ ท่านนายกนะครับได้มาให้
ยามมื้อเช้าเห็นเที่ยเดียว ยามมื้อคืนหาย
คำแนะนำกับพวกเราครับฝ่ายค้าน
เออ ยามคืนก็สิหายเนาะค่ะเนาะ
ว่า ผมใช้คำพูดของท่านนะครับในเมื่อตอนนี้ไม่ใช่ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง
ยามวันก็มานอนยามคืนก็ออกหากินไปหาเที่ยวสาว
เราไม่จำเป็นที่ต้องสร้างวาทกรรมเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด
สาวก็จักว่าไปไส สาวก็หาย
ผมก็จำเป็นต้องถามท่านนายกแล้วครับว่าในเมื่อวันนี้
สาวก็หายก็บ่รู้ว่าไปไส
รัฐบาลได้ถอนหลายนโยบายที่เคยหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนตกลงทั้งหมดนี้
มานอนเหงาอยู่ผู้เดียว แต่มันรู้ภาษาคักเดะค่ะ
เป็น
คุ้นคุ้นคุ้นรู้จักความพร้อม
ท่านมองว่าช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง
จักแมวผู้ใด
เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม
หยิบมามีปลอกคอพร้อม
ใช่ไหมครับ
จักแมวผู้ใดเด้อค่ะหนีออกมา
เชื่อ จากนี้นายกจะต้องเผชิญหลายเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจจะทำให้อนาคตอำนาจลงตัวแต่ประชาชนยังเดือดร้อน
สีก็งาม แล้วก็คุ้นคนพร้อม แต่เสียดายเจ้าของเพิ่นคือสินำหาคักอยู่ดอกเจ้าของก็ดาย
อำนาจเปลี่ยนถ่ายและประเทศชาติเปลี่ยนแปลง ย้ำด้วยว่าบทบาทของพรรคประชาชนอยู่ในฐานะพรรคฝ่ายค้านและหลังจากนี้นะติดตามกฎหมายที่ขีดได้
เจ้าของเพิ่นก็สินำหาคัก
ไม่ปล่อยให้ประโยชน์ส่วนตัวของใครอยู่เหนือประโยชน์ประชาชนค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็ฮ้องหิวข้าวหิวน้ำได้เวลามื้อหนึ่งสามเวลากินข้าว
ทีนี้ ไปดูอีกสักหนึ่งคนของฝากฝั่งพรรคประชาชนที่บรรยากาศเนี่ยตอบโต้กันดุเดือดทีเดียว
เช้าเที่ยงแลงปานคนเอาโลด
รังสิมันต์โรมนะฮะที่ปรากฏว่ามีการฝากไปถึงรัฐมนตรีดีซึ่งก็อยู่ในที่ประชุมด้วยก็คือคุณประเสริฐจันทรวงทองนะฮะก็เลยมีการตอบโต้กันและคุณประเสริฐ
อืม แต่ก็หายมันกินทุกรอบว่ามันฮ้องแล้วก็ได้ ไปติดสาวจนจ่อยเบิด ยามวันมานอนบ้านเจ้าของ ยามคืนก็ออกหาเที่ยวโอ
นี่ไม่ใช่เวทีซักฟอกนะนี่ไม่ใช่เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจนะลองมาดูกันหน่อยท่านผู้ชม
๊ย มันคักมันแน่ว่ะ สุดยอดเลยแหละ
คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกอย่างนี้ย้อนไปอภิปรายที่สิบห้าพฤษภาคม
แมว อืม บ่ได้หลับนอน นอนหลับ
รัฐบาลนายกเศรษฐาครับบอกว่าล้มเหลวในเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดบอกว่าการจับยาได้เพิ่มขึ้นไม่ใช่เกิด
เพิ่นง่วงนอน เพิ่นง่วงนอน
การกล่าวหาแต่สะท้อนให้เห็นมากกว่าว่ายาเสพติดเข้ามาในประเทศมากมายขนาดไหนไม่สามารถควบคุมยาเสพติดไม่ให้หลุดรอดเข้ามาในประเทศได้แล้วก็อยากจะฝากไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงดีครับเรื่องของบัญชีม้าเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่มีการขยายผลจับกุมเจ้าของบัญชีม้าเลย
อืม ง่วงนอนคัก ค่ำมาก็ไปแล้วบ่เห็นฮอดส้น กินข้าวแลงแล้วหายเลยปานคนเอาโลด
ยังมีการตีปิงปองกันอยู่ระหว่างหน่วยงานว่าตกลงต้องเป็นหน้าที่ใครที่จะต้องดำเนินการและย้ำว่าข้อมูลที่อภิปรายเนี่ยนะ
กินข้าวแลงแล้วหายลิบ ไปหาเที่ยว แจ้งก็กลับมา
ไม่ใช่ข้อมูลเก่าสองวันที่แล้วเพิ่งจะพิจารณาในกรรมาธิการอยู่เลย
งึดหลายงึดคักงึดแน่
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องยาเสพติดโรมก็บอกอดเป็นห่วงไม่ได้
ไปหาเที่ยวปานหยังละโลด
อดตั้งคำถามถึงศักยภาพของรัฐบาล ไม่ได้ว่าหาก Entertainment Complex
หันหน้ามาดู
มีธุรกิจสีเทา
หันหน้ามานี่ดู
จริงรัฐบาลนี้จะมีศักยภาพแค่ไหนในการขจัดภัยคุกคามนี้
หันมานี่หันมานี่
แล้วก็เป็นปิดท้ายบอกอย่างนี้
เอ๊ะ นอนหลับปุ๋ยเลย
ปัญหา ของประเทศชาติ เราต้องการความเป็นผู้นำของนายกรัฐมนตรี คนไทยเจ็บปวดมามากพอแล้วกับปัญหาบัญชีม้า ปัญหา
หันมานี่เร็วๆหันหน้ามา
รัฐมนตรีต่างๆต้องกลายเป็นน้าให้กับนายใหญ่
ได้ยินบ่ แมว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 
ให้กับพี่ชายให้กับครอบครัว
แมวแมวแมวโอ้ยนอนหลับสนิทเลย
ให้กับเพื่อนควบคุมเลยหนึ่งปีที่ผ่านมา
เออนอนหลับสนิทเลยบ่ได้ยินเลย
ศูนย์เปล่าอย่างสิ้นเชิงไปแล้วด้วยการมีนายกสองคน อย่าทำให้สามปีต่อจากนี้กลายเป็นความเจ๊งของคนไทยเพราะจะมีนายกม้า
หันมานี่หันมานี่
ตัดสินใจอะไรไม่ได้ต้องรอคำสั่งจากนายใหญ่นายกตัวจริงที่แอบอยู่หลังแสงจันทร์ประเทศชาติไม่ใช่เรื่องของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งแต่เป็นเรื่องของคนไทยทุกคนนี่คือความเดือดพล่านของการอภิปรายของคุณรังสิมันต์โรมเพราะฉะนั้น
มานี่มานี่ เร็วเร็วเร็ว
คนที่รัฐมนตรีดี คุณประเสริฐจันทรรวงทองครับรองนายกและรัฐมนตรีดีอีบอกเลย
มานี่เร็วเร็ว
ตกลงคิดว่าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
เมียว
ไม่มั่นใจว่าผมจะมีซักฟอกด้วยซ้ำแล้วผิดหวังนะ
เมียวเมียวเมียว เมียว
ผิดหวัง ที่มีการโดนพาดพิง ตัวเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายไม่เป็นความจริงโดยเฉพาะเรื่องของ Entertainment Complex
นอนหลับสบา ย
และคุณบอกว่าคุณก็แย้งไปนะ
ยามคืนไปหาเที่ยวโอ้ยมึงเอ้ย
คุณก็แย้งบอกยืน